ผมพันตำรวจโทชาติไทยชูชัยสารวัตรศูนย์การจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับหน้าฝนนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าปัญหาการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็จะมี3และ4เหตุ ใหญ่ๆนะครับ ก็คือ1เกิดจากคนนะคนถนนรถแล้วก็สภาวะแวดล้อมนะครับ ก็คือ ในช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนนะครับสำหรับผู้ขับขี่ในการขับขี่รถเนี่ยนะครับ ที่ เป็นจุดเสี่ยงแล้วว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยในเขต เมืองเชียงใหม่หรือในเขตเทศบาล นครเชียงใหม่ก็เกิดจากการชนท้ายแล้ว ก็มีการตัดตรงกันนะครับ การขับขี่รถนะครับเขาบอกว่าขับรถตามหลังต้องระวังคันหน้าต้องมีระยะห่างพอสมควร คราวนี้เวลาเมื่อมีฝนตกเนี่ยผิวการจราจรมันก็จะเปียกนะครับ การขับขี่รถเนี่ยนะครับระยะห่างระหว่างรถคันหน้าคันหลังที่ตามหลังกันอยู่เนี่ยต้องมีระยะห่างนะครับ ห่างมากพอสมควรนะครับ ที่จะ เวลามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยคันหน้านะครับเบรกเนี่ยคันหลังต้องเบรกให้ทัน มิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉินเนี่ยคันหน้าเบรกเนี่ยนะครับผิวการจราจรเปียกชื้นหรือลื่น อาจจะเกิดนะหยุดรถไม่ทันนะครับ อาจจะเกิดเหตุชนท้าย 3-4 คันซ้อนได้นะ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ ในเขตเมืองเชียงใหม่เนี่ยเกิดสาเหตุที่นี่บ่อยนะครับ ครับในช่วงที่มีการรวบรวมสถิติเนี่ยนะครับ จุดเสี่ยงนะครับที่ น่าจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่รถนะครับ ในช่วงหน้าฝนก็ จะมีแถวถนนมหิดลนะ เส้นทางตั้งแต่ดอนจันทร์จะเข้าสู่สนามบินนะแล้วก็จากสนามบินขาออกจะเข้าสู่ ดอนจันทร์ซึ่งจะ เป็นเส้นทางที่จะ แยกไปอีกหลายจังหวัด อย่างเช่นจังหวัดลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านนะครับ จุดนี้จะมีประมาณรถเนี่ยคับข้างแล้วค่อนข้างจะเป็นเส้นทางไฮเวย์รถค่อนข้างจะใช้ความเร็วนะครับการขับขี่รถ จะเห็นว่า ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะอย่างกรมทางหลวงเนี่ยเขาก็ มีการวางแผนป้องกันอยู่แล้วก็คือมีการ ทำป้ายนะครับจำกัดความเร็วนะครับ อย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยในเขตนอกเขตเทศบาลเนี่ยนะครับซุปเปอร์ไฮเวย์ต้องมีความเร็วไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ช่วงนี้จะมีป้าย บังคับตลอดเลยว่าความเร็วต้องไม่เกิน 50 หรือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นยังตีเส้นสกัดนะฮะ ให้รถเนี่ยชะลอความเร็วเวลาจะลงสะพานหรือว่าลงทางลอดนะครับ จุดหนึ่งอีกหน้าที่น่าจะต้องเพิ่มความระมัดระวังคือช่วงที่เป็นทางลอดอุโมงค์นะจะเห็นว่าเวลาฝนตกเนี่ย จะมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปจอดนะครับโดยรู้เท่าไม่ถึงการซึ่งตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกแล้วเนี่ย ทางลอดอุโมงค์ต่างๆเนี่ยจะไม่เขตห้ามจอดนะครับ แต่การรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยก็คือเวลามีฝนตกเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างจะ มากนะครับสำรวจจากการจดทะเบียนรถเนี่ยมีล้านกว่าคันนะครับเป็นจังหวัดใหญ่รองจากกรุงเทพรถมอเตอร์ไซค์เยอะแล้วก็การเกิดอุบัติเหตุมาจากรถมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างมากนะครับ ในจุดนี้รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดนะครับทางลอดอุโมงค์นะไปหลบฝนอันนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุเพราะว่ารถลงทางลอดแต่บางท่านก็อาจจะใช้ความเร็วนะครับไม่ได้ระมัดระวังว่าข้างล่างเนี่ยอาจจะแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับมีรถไปจอดหลบฝนอยู่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เฉี่ยวชนเบรกไม่ทันครับ ครับก็มาตรการที่เรารณรงค์นะครับกวดขันวินัยจราจรก็คือจะเห็นว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดใหญ่นะครับแล้วก็มีผู้ขับขี่รถเนี่ยยานพาหนะหลากหลายนะฮะมีทั้งจะไม่เหมือนกับจังหวัดอื่นนะครับมีทั้งคนพื้นที่นะฮะนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีผู้ใช้แรงงานมาจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากนะครับหลายท่านเนี่ยขับขี่รถยังไม่ถูกกฎจราจรนะครับบางท่านไปฝ่าฝืนขับรถโดยไม่มีอนุญาตขับขี่ นะครับโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานเนี่ย ไม่ค่อยรู้จากกฎกติกามารยาทแล้วก็กฎจราจรขับรถไม่เหมือนกัน บ้านของประเทศไทยเนี่ยขับรถชิดซ้ายใครชิดซ้ายมันนะครับ ซ้ายมือของเขาได้ชิดขวาขับมาก็ ความชินนะเขาจะไปขับชิดขวาจะเป็นการย้อนศรไปนะครับมาตรการที่เราจะคงจะต้องมีการบังคับใช้นะครับรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องคือมาตรการ3ม2ข1รอก็คือเมาอย่าขับนะครับหมวกกันน็อกต้องใส่นะหมวกกันน็อกทั้งผู้ขับขี่ผู้โดยสารซ้อนท้ายต้องใส่เรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ไซค์ต้องปลอดภัยมอเตอร์ไซค์เยอะมากในจังหวัดเชียงใหม่จะเห็นว่าชั่วโมงเร่งด่วนนะจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็หลายท่านไม่ สวมหมวกกันน็อกอันนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่ น่าเป็นห่วงเพราะว่าเวลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์เนี่ยการบาดเจ็บกับศีรษะเนี่ยถ้าไม่มี การสวมใส่หมวกกันน็อกและหมวกนิรภัยแล้วเนี่ยจะทำให้บาดเจ็บเนี่ย หนัก นะอาจจะเจ็บบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ นะครับ3มผ่านไปนะครับ2ขอนะครับ ขับรถนะครับเห็นว่าบางท่านอาจใช้ความเร็วนะครับแล้วก็ไปเกิดพลิกคว่ำเนี่ย ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะเป็นการป้องกันนะครับการที่ตัวผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งแถวหน้าเนี่ย ไม่ให้กระเด็นออกนอกรถหรือว่าไปกระทบกับ ของแข็งอาจจะเป็นตัวถังรถและประตู นะครับ อีกขอหนึ่งก็คือ ใบขับขี่นะครับหลายท่านเนี่ยขับขี่รถที่ยังไม่ได้สอบรับใบอนุญาตขับขี่ ต้องไปผ่านการอบรม เพราะว่าการไปอบรมแล้วก็สอบรับใบอนุญาตขับขี่แล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้กฎจราจรเบื้องต้นนะครับ1รอคือความเร็วขับรถนะฮะ ต้องไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับหลายท่านเนี่ยเห็นรถตัวเองใหม่ๆแรงๆนะครับเหยียบกันเต็มที่100 กว่าเนี่ยนี่ระยะการหยุดรถแล้วว่ามีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเหตุไม่คาดฝันนะหยุดรถไม่ทันนะ ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นเวลาขับขี่รถก็ อย่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดครับนอกเขตเทศบาลก็ไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเขตเทศบาลไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ จะแถมไปอีก2เรื่องนะครับ ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ในขณะขับรถนะครับ ในขณะขับรถเนี่ยที่กฎหมายห้ามก็คือ เวลาขับรถแล้วก็โทรศัพท์ด้วยจะทำให้การขับขี่ความสามารถเนี่ยด้อยนะครับ ความสามารถในการขับขี่ด้อยลงนะครับ อีกหนึ่งยอก็คือห้ามขับรถย้อนศรนะครับ ย้อนทิศทางการเดินรถนะครับ ถ้าเราปฏิบัติตามนะครับ ข้อที่เขาห้ามได้นะครับ3ม2ข1ร1ย1ทเนี่ยการขับขี่ก็จะเกิดความปลอดภัยนะครับ ในช่วงการขับขี่ก็ฝากไว้นะครับ